นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งที่น่าประหลาดใจ ดาวเคราะห์ที่หมุนรอบเพื่อนบ้านใกล้ที่สุดของดวงอาทิตย์ ด้วยอุณหภูมิที่ทำให้น้ำอยู่ในสถานะของเหลวได้ เราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อไปสำรวจที่นั่น คำตอบคือ ความเร็ว ยานอวกาศที่ขับเคลื่อนด้วยเลเซอร์ เครื่องยนต์ปฏิสสาร การวาร์ปเหมือนในนิยายวิทยาศาสตร์ ไกลแค่ไหน เร็วแค่ไหน เทคโนโลยีจะพาเราไปได้หรือไม่ เป็นการเดินทางที่กินเวลานับศตวรรษ ยานอวกาศเข้าใกล้จุดหมายปลายทาง ดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะของเรา และอนาคตที่อยู่เหนือจินตนาการ การลงจอดจะเป็นก้าวสำคัญในการค้นหาที่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างดินแดนอันไกลโพ้น เพื่อการสำรวจ และความอยู่รอด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราบุกเข้าไปในความว่างเปล่า ทั้งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มหาสมุทรมักไม่เป็นที่รู้จักกันดีนัก หลายพันปีก่อน วัฒนธรรมการเดินทะเลได้เกิดขึ้นในแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ ชาวพอลินีเชียนล่องเรือไปทางตะวันออก โต้คลื่นมหาสมุทรและกระแสลม โดยอาศัยดวงดาว ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์นำทาง ตลอดหลายศตวรรษ พวกเขาอ้างสิทธิ์ในมหาสมุทรแปซิฟิกและเกาะร้างที่อยู่ไกลออกไป นั่นเป็นหนึ่งในการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์มนุษย์ เกาะไกลที่สุดที่พวกเขาไปถึงคือเกาะอีสเตอร์ ที่อยู่ห่างจากแผ่นดินที่ใกล้ที่สุด 2,000 กิโลเมตร วันนี้เราร่วมเดินทางไปไกลเกินกว่าชายฝั่งบนโลกของเรา ข้ามผ่านดินแดนกว้างใหญ่ โดยใช้มาตรวัดที่เรียกว่าปีแสง เป็นระยะทางแสงที่เดินทางได้ใน1 ปี นั่นคือเกือบ 10 ล้านล้านกิโลเมตร ในท้องฟ้าทางใต้ห่างไปเพียง 4 ปีแสง คุณจะพบกับเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดของดวงอาทิตย์ ดาวแคระแดงที่ชื่อว่า Proxima Centauri และดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่คล้ายดวงอาทิตย์ที่ชื่อ Alpha Centauri ไกลออกไป คุณจะได้เข้าไปสู่ฟองอากาศที่โปร่ง พื้นที่กว้างใหญ่ที่ปลอดจากก๊าซและดวงดาวที่ระเบิดมานานแล้วภายในฟองนี้ซึ่งอยู่ห่างจากโลก 50 ปีแสง มีดวงดาว 150 ดวงที่สว่างพอจะมองเห็นด้วยตาเปล่าท่ามกลางดาวเหล่านั้น มีดาวที่มีขนาดเล็กกว่าอยู่ 2,000 ดวง ซึ่งมองเห็นได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ที่มีประสิทธิภาพเท่านั้น มีดาวเคราะห์อยู่กี่ดวง เราสามารถใช้มันเป็นสถานีเพื่อออกไปสำรวจกาแล็กซี่ได้หรือไม่ จุดหมายแรกของเราอาจเป็นดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ใกล้โลกที่สุด Proxima Centauri มีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ1 ใน 3 เป็นดาวเคราะห์ที่ต่างจากโลกมาก ด้านหนึ่งมืดและเป็นน้ำแข็ง อีกด้านหนึ่งสว่างและอบอุ่นตลอดกาล หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์เสมอ สิ่งมีชีวิตสามารถอยู่ที่นี่ได้หรือไม่ มนุษย์สามารถอยู่รอดได้ไหม ที่สำคัญคือมีบรรยากาศและน้ำบนพื้นผิวหรือไม่ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณว่ามีสภาพอากาศและอุณหภูมิพอเหมาะที่จะรองรับสิ่งมีชีวิต ถ้า Proxima b หรือดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในย่านใกล้เคียงระบบสุริยะ พิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถอยู่อาศัยได้ สัญญาณนี้ก็จะได้รับการตอบรับอย่างแน่นอน และก็จะมีการเดินทางเข้าไปสำรวจมันอย่างใกล้ชิด แต่การไปที่นั่นในช่วงเวลาที่แสนสั้นของมนุษย์ จะต้องใช้ยานอวกาศแบบใหม่ที่เรายังไม่ได้สร้างขึ้นมา การออกแบบใหม่ทั้งหมดที่สามารถพาเราไปให้เร็วที่สุด การค้นพบ Proxima b เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญที่จริงจัง ในการค้นหาดาวเคราะห์เช่นโลกที่อยู่ในละแวกดวงอาทิตย์ของเรา การออกตามหาดาวเคราะห์ ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดยักษ์รุ่นใหม่บนโลก ที่มีกำลังรวมแสงมหาศาล และกล้องโทรทัศน์ที่ลอยอยู่ในอวกาศ โครงการส่งดาวเทียมเพื่อสำรวจอวกาศ หรือ TESS ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจดูดวงดาวที่สุกสว่างกว่า 200,000 ดวง นักดาราศาสตร์คาดว่าจะพบดาวเคราะห์ขนาดเท่าโลกหรือใหญ่กว่าโลก 500 ดวงในส่วนนี้ของกาแล็กซี เทสจะทำงานร่วมกับกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ ที่รอคอยมานาน กระจกปฐมภูมิหลัก ที่มีขนาดใหญ่กว่ากระจกของกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล เกือบ3 เท่า จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถค้นหาแสงจากดาวฤกษ์ใกล้เคียงเพื่อดูเงาของดาวเคราะห์ได้ หอดูดาว W First จะดำเนินการตามมาในกลางปี 2020 เทียบกับความละเอียดของฮับเบิลแล้วมันจะรับแสงจากพื้นที่ที่ใหญ่กว่า 100 เท่า มันอาจทำให้เราเห็นภาพแรกของดาวเคราะห์ที่มีขนาดเท่าโลก ในการนำโคโรนากราฟที่บังแสงสะท้อนของดวงดาวมาใช้ จะช่วยให้สามารถมองเห็นแสงสะท้อนจากดาวเคราะห์ได้ ด้วยภาพที่มีอยู่ในมือ นักดาราศาสตร์จะพยายามวัดอุณหภูมิพื้นผิว ค้นหาชั้นบรรยากาศ และองค์ประกอบทางเคมีของสิ่งมีชีวิต ขณะเดียวกัน ก็ออกแบบการทดสอบสภาพที่จะอยู่อาศัยได้ขึ้นมาใหม่ ทีมหนึ่งได้ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลเพื่อสำรวจกลุ่มของดาวเคราะห์7ดวง ที่เพิ่งค้นพบว่ามีการโคจรรอบดาวแคระเย็นจัด ที่อยู่ห่างออกไป 40 ปีแสง เรียกว่าแทรปพิสต์วัน ดาวเคราะห์เหล่านี้มีขนาดใกล้เคียงกับโลก วงโคจร3วง อยู่ภายในเขตเอื้ออาศัยที่อยู่ห่างจากดาวฤกษ์แม่ และอุณหภูมิพอเหมาะที่จะรองรับน้ำที่มีสถานะเป็นของเหลว มีโอกาสที่มันจะมีมหาสมุทร แม่น้ำและทะเลสาบไหม ดาวแคระแดงเช่นแทรปพิสต์วัน เป็นที่รู้จักกันดีว่าได้ปล่อยเปลวไฟร้อนแรงและมีขนาดใหญ่ออกมา เมื่อเวลาผ่านไปการแผ่รังสีจะเป็นตัวแบ่งโมเลกุลของน้ำในชั้นบรรยากาศ อะตอมไฮโดรเจนที่ถูกปล่อยออกมาก็จะล่องลอยอยู่ในอวกาศ ทำให้ออกซิเจนไปเกาะกับหินบนพื้นผิวดาว กระบวนการเดียวกับที่เกิดขึ้นบนดาวอังคาร ในช่วงปีแรกๆจะมีน้ำเพียงพอที่จะทำให้เกิดแม่น้ำและก้นทะเลสาบ เมื่อเวลาผ่านไป น้ำเหล่านี้ก็เหือดหายไปพร้อมกับโอกาสในการรองรับสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร เพื่อตรวจสอบว่าน้ำบนดาวเคราะห์แทรปพิสต์วันเหือดแห้งไปแล้วหรือไม่ นักดาราศาสตร์จึงวัดปริมาณรังสีอัลตราไวโอเลตที่ส่องลงไป ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงการสัมผัสกับเปลวสุริยะ พวกเขาพบว่าด้านในสุดของดาวเคราะห์ถูกอาบด้วยแสงอัลตราไวโอเลต และมีแนวโน้มว่าจะแห้งที่สุด ในทางตรงกันข้าม ด้านนอกดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ได้รับรังสีจนเหลือเฟือ เป็นไปได้ว่าช่วงที่ดาวเกิดใหม่ได้เก็บน้ำไว้ทั้งรูปแบบของเหลวและของแข็ง จากการวิเคราะห์ทางสถิติของระบบสุริยะจนถึงปัจจุบันนี้ การศึกษาชิ้นหนึ่งคาดคะเนว่า ภายในระยะเวลา 20 ปีแสงนี้ จะมีดาวเคราะห์เช่นโลกอย่างน้อยหนึ่งดวง นักดาราศาสตร์อาจค้นพบมันแล้ว แต่ละคืนในห้องควบคุมที่หอดูดาววาซิล่าในชิลี นักดาราศาสตร์ได้ออกล่าดาวเคราะห์ที่อยู่ในละแวกดวงอาทิตย์อย่างจริงจังที่สุดในโลก พวกเขาใช้กล้องโทรทัศน์เก่าแก่ที่ทำหน้าที่มาตั้งแต่ปี 1977 มันมีกระจกขนาดเล็กที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 3.6 เมตร แต่ด้วยเทคโนโลยีในการบันทึกภาพของกล้องโทรทัศน์ ช่วยให้นักดาราศาสตร์วิเคราะห์แสงจากดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้เคียงได้อย่างละเอียด โดยการบันทึกแสงที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ เป้าหมายของพวกเขาคือดาวฤกษ์ที่อยู่ใต้กลุ่มดาวสิงโต ที่อยู่ห่างจากโลกไป 11 ปีแสง มันเป็นดาวแคระแดงเช่น ฟรอกซิมาเซนทอรี วงโคจรรอบดาวฤกษ์ของดาวเคราะห์ดวงนี้ อยู่ภายในเขตเอื้ออาศัย นักดาราศาสตร์ค้นพบว่ามันใหญ่กว่าโลกเล็กน้อย เนื่องจากดาวฤกษ์ค่อนข้างสงบ ดาวเคราะห์จึงอาจไม่ต้องทนต่อแรงระเบิดของเปลวสุริยะที่จะทำให้น้ำเหือดแห้งไปได้ ในไม่กี่ปีข้างหน้า ลอส 128 จะเป็นเป้าหมายหลักของกล้องโทรทัศน์ขนาดยักษ์ที่กำลังอยู่ในระหว่างการสร้าง นักดาราศาสตร์จะใช้มันเพื่อตรวจสอบชั้นบรรยากาศ เพื่อค้นหาเครื่องหมายทางชีวภาพ เช่นออกซิเจน หรือหลักฐานอื่นที่แสดงว่ามีสภาพอากาศ นักดาราศาสตร์จะมองหาหลักฐานการวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ดวงนี้ และหาคำตอบให้คำถามเก่าแก่ เราอยู่ตัวคนเดียวในจักรวาลหรือไม่ เราควรตัดสินใจว่าคุ้มค่าไหมที่จะไปดูที่นั่นอย่างใกล้ชิด เราอาจแค่รอ รอส 128 กำลังมุ่งหน้ามาหาเรา 79,000 ปีจากนี้ ชั่วพริบตาของจักรวาล มันจะกลายมาเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดของดวงอาทิตย์เรา การค้นพบดาวเคราะห์ที่อยู่ในละแวกดาวฤกษ์ใกล้เคียง กระตุ้นให้เกิดการอภิปรายถึงความจำเป็นเรื่องภารกิจระหว่างดวงดาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สตีเฟน ฮอว์คิง นักฟิสิกส์ เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ที่กังวลเรื่องความไม่แน่นอนของอนาคตโลก มลภาวะ ประชากรล้นโลก สงคราม สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เราไม่มีทางเลือก ไม่เพียงแต่เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่จำเป็นในการเดินทางไปยังระบบสุริยะอื่นๆ แต่เพื่อความอยู่รอดในดินแดนต่างดาวด้วย ความฝันในการตั้งถิ่นฐานในโลกอันไกลโพ้นเก่าแก่พอๆกับจรวด ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 คอนสแตนติน ซีออลคอฟสกี้ นักสร้างวิสัยทัศน์ด้านอวกาศของรัสเซีย เชื่อว่ามนุษย์จะก้าวลงไปยังดวงดาวได้ในสักวัน พวกเขาจะมีวิวัฒนาการไปสู่สายพันธุ์ใหม่ที่เขาเรียกว่าโฮโมคอสมิคัส ซีออลคอฟสกี้เป็นผู้บุกเบิกด้านฟิสิกส์จรวด สมการของจรวดอันโด่งดังของเขาอธิบายถึงหลักการพื้นฐานความเร่ง นั่นคือแรงของมวลที่ถูกขับออกจากทางด้านหลังของจรวดด้วยความเร็วสูง เท่ากับมวลรวมของจรวด หลายทศวรรษต่อมาในยุค 1960 ยุคอวกาศที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง นักวิทยาศาสตร์รัสเซียอีกคน นิโคลาย คาดาเชฟ ได้กล่าวว่าอารยธรรมอวกาศคือผลจากการวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีอันยาวนาน เขานิยามว่าระดับหนึ่งคืออารยธรรมดาวเคราะห์ที่มีความสามารถ ในการใช้ประโยชน์จากพลังงาน เทียบเท่ากับที่ดวงอาทิตย์ส่งมายังโลกของเรา ในระดับพื้นฐานนี้อารยธรรมจะมีความสามารถเกินขีดจำกัด ในการผลิตพลังงานในปัจจุบันของเราถึง5 เท่า อาจใช้เวลาหลายศตวรรษ กว่าเราจะไปถึงจุดนั้น อาจต้องใช้เวลานับพันหรือนับล้านปีในการเข้าถึงระดับที่สอง ความสามารถในการควบคุมพลังงานที่เทียบเท่ากับดาวฤกษ์ หรือระดับ3พลังงานของกาแล็กซี่ ในทางทฤษฎีอารยธรรมที่ความซับซ้อนดังกล่าวอาจเดินทางอยู่ในกาแล็กซี่ ทำเหมืองแร่วัตถุดิบจากดาวเคราะห์เอง ขณะที่สร้างพลังงานจากเทคโนโลยีที่เราแทบจินตนาการไม่ออก การก้าวเข้าสู่ระดับนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถทิ้งโลกไปได้ จากการทบทวนแนวคิดของคาดาเชฟเมื่อเร็วๆนี้ ดูเหมือนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไม่อาจปลดปล่อยเราจากดาวเคราะห์ที่กำลังจะตายได้ จากมุมมองนี้เที่ยวบินระหว่างดวงดาวจะล้มเหลวในการแก้ปัญหาความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นของมนุษยชาติ โดยใช้เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ ได้ผลและปลอดภัยมากขึ้น อันที่จริงเชื้อเพลิงและเครื่องยนต์ที่มีศักยภาพมากขึ้นอาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อสภาพแวดล้อมที่เราจะทำการพัฒนาและทดสอบ เพื่อก้าวสู่อารยธรรมดาวเคราะห์ เราจะต้องผลิตพลังงานในรูปแบบที่ปกป้องฐานปฏิบัติการของเราได้ซึ่งคือโลก สิ่งที่จะทำให้วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมก้าวกระโดดไปได้ นั่นขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีระหว่างดวงดาวหรือไม่ ไกลแค่ไหน เร็วแค่ไหน เทคโนโลยีจะพาเราไปได้หรือไม่ ความเร็วที่เราเข้าถึงได้ ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่เราใช้ และพลังที่เราใส่ลงไป พลังงานมักถูกวัดค่าออกมาเป็นจูล ซึ่งคือแรงที่ต้องใช้ยกวัตถุ 100 กรัม ให้สูงขึ้นไป 1 เมตร ซึ่งต้องต้านแรงโน้มถ่วงของโลก การเผาผลาญอาหารโดยเฉลี่ยของมนุษย์คือ 100 จูลต่อวินาที หรือ 100 วัตต์ ซึ่งคือพลังงานของหลอดไฟฟ้า 1 หลอด นักวิ่งชั้นยอดที่วิ่งด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สร้างพลังงานได้ 1,500 วัตต์ การใช้เทคโนโลยีจักรยาน เราใช้ระดับพลังงานสูงสุดที่ 66 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนพื้นดิน นี่คือสุดยอด รถแข่งสามารถทำความเร็วได้ถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์ที่แปลงพลังงานจากน้ำมันเบนซินได้อย่างมีศักยภาพ โดยสร้างพลังงานจลน์ได้ประมาณ 40 ล้านจูลต่อกิโลกรัม มันถูกเหนี่ยวโดยแรงเสียดทานจากถนนและอากาศ วิธีหนึ่งในการต่อสู้แรงเสียดทาน ทะยานสู่ชั้นบรรยากาศข้างบน SR-71 Blackbird บินได้ 3,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่ารถแข่ง 10 เท่า มีพลังงานมากพอๆกับกองกำลังเครื่องบินเจ็ต เชื้อเพลิงเต็มถังบินได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ปัญหาก็ยิ่งเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อจรวดพุ่งเข้าสู่อวกาศ หากต้องเข้าสู่วงโคจรของโลก จรวด Saturn V ขนาดยักษ์จะต้องใช้ความเร็ว 28,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าเครื่องบินเจ็ตเกือบ 10 เท่า แต่ยิ่งไปไกลเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องบรรจุและใช้เชื้อเพลิงมากขึ้นเท่านั้น เพื่อให้นักบินอวกาศอพอลโลเข้าสู่อวกาศ และเดินทางไปยังดวงจันทร์ จรวด Saturn V ต้องแบกเชื้อเพลิงที่หนักกว่าตัวเอง 16 เท่า เนื่องจากจรวดเคมีใช้ไม่ได้ผล จึงทำให้มันมีความจำเป็นอย่างมากในยุคอวกาศ